สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาทักษะแห่งความสุขกันนะคะ หมวดที่หกแล้วนะคะ ในเรื่องการวางแผนการดำเนินชีวิตค่ะ โดยอาจารย์ภัททิยานะคะ การดำเนินชีวิตคนเราเนี่ยค่ะ มีหลักเกณฑ์ไม่แน่นอนถูกต้องไหมคะ อยู่ที่ว่าเราอยู่ร่วมกันกันแบบกลุ่ม มีระเบียบที่ต้องทุกคนต้องยึดหลักปฏิบัตินะคะ ทุกคนนะคะต้องมีพฤติกรรมของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะคะ เมื่อคนเรารู้จักพัฒนามีการวางแผนในการดำเนินชีวิต คนเราขึ้นมานะคะ แผนดังกล่าวจะต้องสอดคล้องและไม่ขัดกับกฎระเบียบของสังคมนะคะ เพื่อทำให้เกิดการดำเนินการของแต่ละคนที่ประสบความสำเร็จตามแบบแผนที่วางไว้นะคะ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปนะคะ การวางแผนในการดำเนินชีวิต อาจารย์คิดว่าทุกคนนะคะต้องมีแผนในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วว่า นักเรียนจะเดินทางไปในแนวไหน นักเรียนอยากเป็นอะไร อยากประกอบอาชีพอะไร อยากทำอะไร ทุกคนย่อมมีแผนนะคะ ทุกคนย่อมมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เขาบอกว่าการวางแผนชีวิตคือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ช่วยให้เรากำหนดทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขที่ยั่งยืนนะคะ การที่ไม่มีแผนในการดำรงชีวิต ก็เหมือนเราใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ให้มันชัดเจน และเราจะดำเนินชีวิตไปเพื่ออะไร ให้มันแค่ผ่านพ้นไปวันๆแค่นั้นหรอ ชีวิตคนเราต้องมีแผนนะคะว่าเราอยากทำอะไร เป้าหมายที่ชัดเจนคืออะไร เพื่อเป็นสิ่งที่ให้มันกระตุ้นนะคะ ให้มันถึงฝัน ให้มันถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ เปรียบอาจารย์เปรียบเสมือนแผนชีวิตเหมือนหางเรือสือเป็นหางเป็นหางของเรือหรือหางเสือนะคะ การที่ไม่มีแผนมันก็เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ ก็คือไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการดำเนินชีวิต เรือถ้าไม่มีหางเสือมันก็ไม่สามารถแล่นไปข้างหน้าได้นะคะ อาจารย์จึงเปรียบยึดมาเสมอว่า ถ้าคนเราไม่มีแผนในการดำเนินชีวิตเนี่ย ก็เหมือนเรือที่มันลอยอยู่ ลอยไปไหนไปตามคลื่นที่มันซัดเข้ามา แต่ถ้าเรามีหางเสือนำทาง เราจะชี้ให้ไปซ้ายมันก็ไปซ้าย ชี้ให้ไปขวาก็ไปขวานะคะ ชีวิตคนเราเหมือนกันค่ะ ถ้าวางแผนดี ย่อมประสบความสำเร็จแน่นอน ขึ้นอยู่กับความตั้งใจจะช้าหรือจะเร็วเท่านั้นเองนะคะ คนเราก็ต้องรู้จักมีการวางแผน มีการกำหนดแผนให้มันชัดเจนนะคะ มีจุดหมายให้มันชัดเจน มีวิธีการ มีระยะเวลานะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้มันถึงสิ่งที่เราต้องการนะคะ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ต้องดำเนินชีวิตขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละบุคคลด้วยเนาะ จะบอกว่า ต้องมีการวางแผนในการใช้ชีวิตว่าเวลาเนี้ยควรทำอะไร การพักผ่อนหย่อนใจ การใช้เวลาว่างนะคะ การแต่งตัว ล้วนจะมีแผนอยู่แล้ว นะคะว่าวันเนี้ยตื่นมาเราต้องทำอะไรนะคะ มีแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ การวางแผนการดำเนินชีวิต คือการวางแผนดำเนินชีวิตของคนเรามาแตกต่างกันออกไปอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับสังคมนะคะ วัฒนธรรมหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างนะคะ บุคคลเราเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมกันไปแตกต่างกับค่านิยมที่ยึดถือด้วยเนาะ และพยายามพัฒนาสิ่งนั้นจนกลายเป็นอัตลักษณ์เกี่ยวกับบุคคลนั้นๆเฉพาะตัวนะคะ <coughs> อ่ะ เขาบอกว่าความหมายของการวางแผนและการดำเนินชีวิต จะต้องแบ่งเป็นอะไรมั่งอะ future อนาคตนะคะ สิ่งที่เราต้องการคาดหวังไว้ต่างๆมากมายนะคะ การวางแผนจะต้องเป็นการชี้นำเพื่อให้มันรู้เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ การดำเนินชีวิตเป็นการลงมือปฏิบัติและปรับตัว ใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราวางแผนไว้นั่นเองนะคะ ถามว่าการวางแผนมันสำคัญไหม สำหรับอาจารย์คิดว่ามันสำคัญมากเลยนะคะ การวางแผนเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ หนึ่ง ช่วยให้เราดำเนินเป้าหมายที่ที่มันชัดเจน ดำเนินไปถึงฝันที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ ความสำคัญของการวางแผน การวางแผนเนี่ยเป็นหน้าที่อันดับแรกที่เราต้องทำเลยนะคะ แผนไม่มีงานไม่เกิดนะคะ สอง การวางแผนเป็นการปฏิบัติที่สำคัญนะคะ ผู้ปฏิบัติตามแผนสามารถศึกษาเรียนรู้ตามขั้นตอนได้เลยนะคะ สาม การวางแผนเป็นตัวกำหนดทิศทางและจุดมุ่งหมายของเราด้วยนะคะอ่ะ พูดมาคร่าวๆขนาดนี้แล้ว นักเรียนคิดว่าการวางแผนมันมีประโยชน์ไหมนะคะ ก่อนจะจะมาถึงพูดถึงประโยชน์กันนะคะ การวางแผนเนี่ยมันต้องมีขบวนการวางแผน ขบวนการวางแผนชีวิต หนึ่ง ทำอะไรคะ หนึ่ง ตั้งเป้าหมาย ระบุสิ่งที่เราต้องการก่อน ให้มันชัดเจนและเป็นรูปธรรมนะคะ สอง วิเคราะห์ตนเองเลยค่ะว่า สำรวจจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของเรานะคะว่า ตอนนี้เราอยู่ในระดับไหนนะคะ สาม กำหนดแผนเลยค่ะ สร้างกลยุทธ์และขั้นตอน เพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายที่มันชัดเจน สี่ ลงมือทำ อันนี้สำคัญมาก เรามีแผนทุกอย่างเลย แต่เราไม่ลงมือทำนะคะ เริ่มต้นปฏิบัติตามแผนอย่างมุ่งมั่น อย่างมุ่งมั่นแล้วก็สม่ำเสมอ ทำให้มัน มุ่งสม่ำเสมอ ความพยายาม อยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ลงมือทำค่ะ ความพยายามไม่เคยทรยศใครนะคะ สุดท้ายนะคะ <coughs> ทบทวนผลลัพธ์ ประเมินความก้าวหน้า และปรับแผนตามสถานการณ์นะคะ ใช้เช็คลิสต์เพื่อประเมินความก้าวหน้า และปรับแผนตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ เทคนิคในการวางแผนนะคะ เป็นเทคนิคเพื่อที่จะนำความสำเร็จ ให้ประสบความสำเร็จได้โดยเร็วนะคะ ประโยชน์ของการวางแผนนะคะ จะช่วยให้เรามีการเตรียมความพร้อมเมื่อปฏิบัติได้จริงดังนี้นะคะ หนึ่ง ต้องศึกษาข้อมูลก่อนเลยนะคะว่าเราจะทำอะไร มีวิธีการแบบไหนนะคะ สอง การเตรียมการ เตรียมอะไร เราต้องทำอะไรนะคะ สาม การดำเนินการนะคะ เป็นการวางแนวทางในการปฏิบัตินะคะ สี่ นะคะ ประเมินผล เป็นการวางแผนหรือเตรียมการประเมินผลอย่างเป็นระบบนะคะ อ่ะ <coughs> เมื่อเราพูดถึงเทคนิคไปแล้ว ประโยชน์ของการวางแผนล่ะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาและเกิดความผิดพลาดนะคะ หรือลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ สอง ช่วยให้มีกรอบหรือทิศทางในการปฏิบัติที่ชัดเจนว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ สาม ช่วยไม่ให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ สี่ ช่วยให้ปฏิบัติได้รวดเร็ว มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะมีแผนเป็นแนวทางนะคะ ช่วยในการปฏิบัติอย่างเป็นระบบ สามารถควบคุมติดตามได้อย่างง่ายนะคะ รูปแบบในการดำเนินชีวิตนะคะ เราจะเน้นเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน มุ่งมั่นเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมาต้องรู้จักปรับตัวค่ะ ยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์นะคะ สร้างความสมดุล รักษาสมดุลชีวิตในทุกๆด้าน เช่น ด้านงานและครอบครัวนะคะ ตัวอย่างจากประสบการณ์จริงนะคะ การดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประสบการณ์เป้าหมายต่างๆนั่นเองนะคะ การวางแผนเป้าหมายชีวิตด้วยวงจรควบคุมคุณภาพนะคะ เราจะใช้วงจรควบคุมก็คือ ดี พี ซี เอ นะคะ เพื่อการวางแผนชีวิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ วงจรการควบคุมหรือวงจร พี ดี ซี เอ นะคะ ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งให้ความสำคัญกับการบริหารงานให้เกิดคุณภาพสองอย่างคือ หนึ่ง การสื่อสารและความร่วมมือร่วมใจกันทุกคนในหน่วยงานนะคะ โดยมีผู้บริหารเป็นผู้กำหนดแผนงาน แต่จะสื่อสารผ่านช่องทางหัวหน้าและพนักงานตามลำดับ เป้าหมายจะถูกกำหนดขึ้นตามความเหมาะสมที่เป็นไปได้นะคะ วงจร พี ดี ซี เอ นะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของแต่ละคนได้ เช่น การตั้งเป้าหมายการทำงานในแต่ละวัน การตั้งเป้าหมายการออมเงิน การตั้งเป้าหมายในการทำกิจกรรมในเวลาว่าง เป็นต้นนะคะ วงจรการควบคุม พี ดี ซี เอ นะคะ P เนาะย่อมาจากแผนหรือวางแผนนะคะ เป็นการกำหนดเป้าหมายชีวิตในแต่ละด้าน เช่น ด้านงาน สุขภาพ ครอบครัวนะคะ ต่อมาตัว D ย่อมาจาก Do คือการปฏิบัติตามขั้นตอนที่เราเขียนไว้นะคะ อย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่องก็คือทำตามแผนที่เราตั้งไว้นั่นเองนะคะ ต่อไป C นะคะ เช็คหรือตรวจสอบนะคะ เป็นการตรวจสอบผลการดำเนินงานของแผนที่ว่าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม จำเป็นต้องเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแปลงแก้ไขไปตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็สุดท้าย A นะคะ หรือ Action นะคะ คือการปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหานั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาก็ยอมรับแนวทางการปฏิบัติตามแผนงานที่ได้รับผลสำเร็จนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการทำงานครั้งต่อไปนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถเอาไปปฏิบัติใช้ในที่ทำงานของนักเรียนได้เลยนะ ในการวางแผนต่างๆด้วยกระบวนการ ดี พี ซี เอ นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ การดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ในสังคมปัจจุบันนะ สมดุลชีวิตนะคะ เป็นการสร้างสมดุลที่ดีระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวนะคะ ต่อมานะคะ ในการจัดการอารมณ์นะคะ เรียนรู้เทคนิคการจัดการความเครียดและอารมณ์เชิงลบนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ สร้างเครือข่ายโดยการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ความสุขในสังคมปัจจุบัน จากการบริหารจัดการชีวิตที่ดี ที่ดีในทุกมิติในทุกด้านนะคะ มีอยู่ทักษะหนึ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ เผชิญเจอนะคะ ทักษะการจัดการความเครียด ทุกคนเครียด ทุกคนเคยมีความเครียด แต่ความเครียดเหล่านี้เป็นความสามารถในการรับรู้ถึงสาเหตุของความเครียด รู้วิธีผ่อนคลายความเครียด และแนวทางในการควบคุมระดับความเครียดนะคะ เพื่อให้เกิดพฤติกรรมในทางที่มันถูกต้องเหมาะสม และไม่เกิดปัญหาทางสุขภาพนะคะ เครียดได้ก็คลายเป็นนะคะ เก้า วิธีในการกำจัดความเครียดเนาะ หนึ่ง สังเกตตัวเองนะคะ เมื่อสังเกตตัวเองแล้ว ต้องผ่อนคลายตัวเองให้เป็นนะคะ หากิจกรรมมาทำ หาวิธีการแก้ไขปัญหา คิดให้บวก ชวนพูดคุยนะคะ สร้างบรรยากาศ ฝึกทักษะ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนาะ ตระหนักได้แต่ต้องไม่ตระหนกนะคะ เมื่อเกิดความเครียดนะคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ สามารถต่อยอดมาถึงการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนั่นเองนะคะ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือ พอประมาณ มีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเรานะคะ คือยึดทางสายกลางเนาะ อยู่แบบพอประมาณ มีเหตุผลนะคะ มีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดีนะคะ โดยสามห่วง สองเงื่อนไขเนาะ สามห่วงก็คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะ อีกสอง เงื่อนไขก็คือความรู้แล้วก็นำไปนำไปสู่ ความรู้คู่คุณธรรมนะคะ ก็จะนำไปสู่เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมนะคะ สมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยนะคะ สิ่งสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ มีความเชื่อในแนวคิดเรื่องการพึ่งพาตนเองนะคะ มีความเข้าใจคำว่าบูรณาการ ไม่ยึดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นแค่เพียงเรื่องเดียวนะคะ สามารถเลือกที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้นะคะ องค์ประกอบสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องนี้นะคะ ก็คือการพึ่งพาตนเองนะคะ รู้จักพอประมาณ เดินทางสายกลางค่ะ มีภูมิคุ้มกัน มีเหตุผล เป็นคนดี มีความสามัคคีนะคะ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียง เช่น การบริหารการเงินอย่างรอบคอบนะคะ สอง การใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย สาม นะคะ ดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนนักศึกษาที่ไปฝึกงาน ต่างจังหวัดทั้งกทมทั้งนอกพื้นที่นะคะ จะมักจะพบเจอปัญหาเรื่องค่าแรง ค่าครองชีพ ถ้าทุกคนนะคะรู้จักใช้ชีวิตที่มันเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ มีการบริหารเงินที่มันรอบคอบนะคะ อาจารย์เชื่อว่าสามารถผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายเนาะ การวางแผนและการลงมือทำนะคะ เป็นกุญแจสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนค่ะ การปรับตัวและการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ โดยโดยยึดหลักนะคะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรานะคะ เพื่อสร้างความสุขที่แท้จริงนะคะประสบการณ์คือสิ่งที่ไม่สามารถสอนกันได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถที่นักเรียนนักศึกษาจะไขว่คว้าเอามาปรับประยุกต์ใช้นะคะ จงวางแผนใช้ชีวิต แบ่งจัดสรรเวลาให้ถูกให้ควรนะคะ และนักเรียนก็จะพบความสำเร็จความสุขในการดำเนินชีวิตของตนเองนั่นเองนะคะ ก็อาจารย์ก็ขอจบบทที่หกไว้เพียงเท่านี้นะคะ จบแล้วนะคะทั้งหมดหกหน่วยเนาะ อย่าลืมทำการบ้าน อย่าลืมทำรายงานส่งอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ